สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมเซลตุ้ยนะครับจะมาจัดโปรโมชั่นดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับลูกค้านี่ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานปีใหม่นี้นะครับผมเอาไปเลยนะครับดอกเบี้ยของเรานะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า ผมบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนทำได้แน่นอนนะครับนี่มาแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้า MG ZS คันนี้นะครับผมเป็นเครื่องเบนซินเดิมๆโรงงานทุกอย่างนะครับเป็นรถปี สิบแปดจดปี สิบเก้า นะครับลูกค้าคันนี้เดิมเดิมเดิมทุกอย่างผมบอกเลยว่าใครที่ได้คันนี้ไปนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญนะครับรถคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับแปดสิบสี่งวดตลอดอายุสัญญานะครับลูกค้าคันนี้สวยๆเดิมๆมา นี่คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนมาเดี๋ยวเราดูรายละเอียดเรื่องตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับนี่ mg ผมบอกเลยว่าแบรนด์นี้นะครับผมคนใช้น้อยก็จริงแต่ว่ารถของเขาดีจริงนะครับออปชั่นจัดให้จัดหนักจัดเต็มมีให้ครบทุกอย่างนะครับคันนี้นี่อย่างเช่นด้านหน้าของเรานะครับนี่กระจังหน้าเป็นรังผึ้งอ่าแบบสามมิติแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าสวยลงตัวแน่นอนหน้าหล่อๆแบบนี้นะครับอ่าโคตรสวยนะครับแล้วก็ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้ด้วยนะครับตัวนี้ซ้ายขวานะครับลูกค้าไฟตัดหมอกใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่ากลางคืนขับขี่ง่ายแน่นอนสว่างตาแตกเลยนะครับลูกค้ามาเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างด้านข้างรถคันนี้นะครับเดิมๆโรงงานทุกจุดล้อแม็กอัลลอยอ่าเดิมๆรัดด้วยยางดันลอปนะครับลูกค้านี่ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับลูกค้านี่ดูเส้นสายของเขานะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กห้าที่นั่งนะครับตัวนี้ดูดีอ่าผมบอกเลยว่ากว้างขวางสะดวกสบายแน่นอนมา อ่าของตกแต่งนะครับคันนี้ก็จะมีคิ้วกันศาสตร์ให้นะครับลูกค้านี่ติดมาจากศูนย์เลย กันเลยนะครับของแท้นะครับแข็งๆอ่าเล่าหลังคานี่เอาไว้แบบเวลาเราอยากใส่แหลกหลังคาอะไรพวกนี้ครับก็จะติดตั้งง่ายมากๆเลยนะครับรุ่นนี้นี่มาเดี๋ยวเรามาต่อด้านหลังกันนะครับรุ่นนี้นะครับผมนี่เป็นตัว ZSI Smart นะครับลูกค้าคันนี้ก็บอกไว้เลยว่าออปชั่นจัดหนักจัดเต็มทำได้ทุกอย่างนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมด้านหลังก็นี่มือเปิดของเรานะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ อ่า นี่เป็นไงครับผมสะดวกสบายผมบอกเลยว่าคันนี้สีเดิมโรงงานไม่เคยชนไม่เคยคว่ำไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไม่เคยขึ้นยานแม่มาด้วยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าเดิมทุกอย่างเครื่องดีมากๆเลยนะครับลูกค้าดูครับผมนี่มาดูใกล้ๆดูครับนี่หัวน็อตอ่ารอย คิว ซี ที่เขามาร์กไว้จากโรงงานนะครับยังอยู่ครบทุกจุดผมบอกเลยว่าคันนี้เดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้านี่แล้วก็ด้านท้ายของเรานะครับก็สามารถบรรทุกของได้นะครับลูกค้านี่ พวกยางอะไรอะไรพวกนี้ยังอยู่ครบทุกจุดนะครับลูกค้า นี่แม่แรงอะไรพวกนี้ครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานมา อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ เอ็ม จี คันนี้นะครับด้านท้ายของเราเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อนะครับไปกันเลยครับผมอ่ามาต่อที่ภายในนะครับคันนี้นะครับผมเป็นตัว iSmart นะครับลูกค้าอ่าผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็สั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าออปชั่นโคตรไฮเทคเลยนะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ เอ็ม จี เลยนะครับผมยอดขายของป้ายแดงโคตรเยอะเลยนะครับลูกค้าอ่าเป็นรถที่ใช้งานดีนะครับรุ่นนี้นะผมบอกเลยว่าปัญหาน้อยมากๆเลยนะครับลูกค้าคันนี้นะครับผมสำหรับออปชั่นของเรานะครับมีจอ touch screen นี่จอ touch screen นะครับเครื่องเสียงอ่าเดิมๆโรงงานนะครับลูกค้าสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงเล่นบลูทูธอะไรได้ทุกอย่างนะครับลูกค้าอ่าแล้วก็ระบบแอร์เป็นระบบแอร์ manual แบบนี้นะครับสามารถปรับมือปรับอะไรได้นะครับลูกค้าเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับลูกค้าคันนี้ นี่แล้วก็ระบบสตาร์ทของเรานะครับผมเป็นระบบ push start นะครับลูกค้านี่กุญแจระบบ keyless นะครับลูกค้าตัวนี้ก็สามารถ สำรองนี่เวลาฉุกเฉินนะครับก็เสียบหมุนประตูได้ อ่าตัวนี้นะครับผมก็สวยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับรถคันนี้ service ศูนย์ตลอดเวลานะครับผมบอกบอกเลยนะครับว่าคันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับนี่ อ่ารถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับลูกค้านี่เดิมๆ สภาพเดิมๆผ้าหลังของหลังคาเดิมๆเบาะหนังอ่าสีน้ำตาลตัดกับสีดำนะครับคอนโซลสีน้ำตาลเป็นหนังนะครับลูกค้านี่เป็นหนังเย็บนะครับลูกค้านี่มีแอร์แบ็กให้รอบคันนะครับคันนี้ก็บอกไว้เลยว่าเดิมทุกจุดแน่นอนนะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะครับรถคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดพันเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับลูกค้าถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะครับในรถประมาณ ห้าหก ปีนะครับลูกค้านี่คันนี้นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนไปเดี๋ยวผมพาไปดูที่ห้องเครื่องกันนะครับเครื่อง พันห้าร้อย คันนี้นะครับผมแรงแค่ไหนนะครับไปกันเลยครับผมอ่ามาต่อที่ห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับคันนี้นะครับผมเป็นเครื่อง พันห้าร้อย ซีซีนะครับลูกค้านี่เครื่องเดิมๆโรงงานทุกจุดนะครับคันนี้ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับลูกค้าระบบเกียร์ระบบเครื่องยนต์ผมบอกเลยว่าไม่เคยมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นแน่นอนซื้อรถกับผมนะครับผมบอกเลยว่ารับประกันให้ทุกอย่างนะครับภายในเครื่องยนต์ service ให้ทุกอย่างนะครับน้ำมันเครื่องของเหลวอ่าพวกอะไรช่วงหลอกช่วงล่างพวกนี้นะครับผมเก็บงานให้พร้อมใช้งานนะครับเอาไปก็เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับลูกค้าคันนี้นี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าลูกค้าเข้าเงื่อนไขนะครับผมแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีเต็มนะครับของศูนย์บริการของ เอ็ม จี เลยนะครับลูกค้าคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเดิมเดิมเดิมทุกจุดน็อตทุกตัวไม่เคยขยับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้อ่า เอ็ม จี หนึ่งจุดห้า นะครับลูกค้าคันนี้ เอ็ม จี หนึ่งจุดห้า เครื่องเบนซินนะครับลูกค้าผ่อนเพียง ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าดอกเบี้ยพิเศษของเรานะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับตลอดอายุสัญญานะครับลูกค้าใครที่อยากได้รถ เอ็ม จี คันนี้นะครับก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห หก เก้า หก หก เก้า เก้า นะครับ สมยงคาร์เซ็นเตอร์ สาขาโนนหงทองนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ อยากดูคลิปไหนรุ่นไหนยี่ห้อไหน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ